สวัสดีครับ ผมคุณ Nucastper เรามาอยู่ใน Backpack Battles ใน beta กันเหมือนเดิมนะครับ ก็พยายามจะเล่นของใหม่ๆให้มันแบบว่า ชินๆหน่อย เราจะได้รู้ด้วยว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเล่นยังไงบ้างนะครับ ก็อาวุธมาเนี่ย ก็น่าจะเป็นหมูนะ เราก็ทุบกระปุกหมูซะเลยเนาะ อ่ะเราก็เล่นได้นะครับแบบนี้ ของลดราคาบรึมเลยครับ ถุงยังไม่เล่นดีกว่า มันไม่มีอะไรให้เล่นอ่ะ เอาฮิลมาหนึ่ง น่าจะเล่นได้แค่นี้แหละ ก็จะมีเกราะขึ้นมาตรงนี้ครับ เราเอา garlic เพื่อเล่นเกราะไป แล้วก็แอบเอาบลูเบอรี่มาด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะได้เร่งความเร็วให้กับตัว garlic ด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตัว wooden bunker แค่สองบาทเองผมอาจจะเอานะครับ เพราะมันราคาถูกแล้ว ถ้าเกิดเราได้เล่นมันก็มีประโยชน์อยู่นะ ในช่วงแรกนะครับ ช่วงสักสองสามตามันก็ยังมีประโยชน์อยู่ได้ได้ block damage เจ็ดเลยนะ แล้วก็ลด stamina ศัตรูด้วย อ่าผมทุบหมูปลุกไปเรียบร้อยแล้ว โอเค ขายไปครับ หยิบมาก่อน จริงๆ ถ้าเกิดเราได้เล่นเสื้อมันก็ดี อ่ะเราเรา combo ไปก่อนเนาะ เสื้อเดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกันไม่เอาดีกว่า หาช่องดีกว่าครับ เรามีหินให้ปลาว่ะ เฮ้ยมันมีหลายอย่างให้เล่นเลยเนี่ย อย่าเพิ่งเลย เราต้องการช่องก่อน แล้วก็เราก็ต้องการอะไรแบบนี้ครับ อ่า อืม ผมจะเล่นขวานต่อไปดีไหมครับ เฮ้ยเราทุบหมูปลุกได้อีกเหรอวะเนี่ย ทุบหมูปลุกอีกดีกว่า แบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วขวานผม อาจจะเอามาแทนมีดเออค้อนไปเลยดีกว่า แล้วก็กล้วยเอาไว้ครับ คือค้อนเนี่ยมัน ถ้าเกิดเราไม่เจอมีดเดี๋ยวก็ซวยอีกอะผมเคยเล่นค้อนมีดหลายทีแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้มีดนะครับ เดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิด skill มีดขึ้นอาจจะหยิบก็ยังเล่นต่อ เดี๋ยวตัดสินใจทีหลังเพราะว่าขวานจริงขวานถูกมากเลยนะตะเกียสามบาทเราก็น่าจะหยิบหยิบมาก่อนแล้วกันค่อยว่ากัน แต่เราเอาเงินไว้ก่อน เรารวยไว้ก่อนครับ ผมทุบหมูกระปุกไปนะครับ จะได้ได้เงิน โอ้เขาก่อหนาจังวะ แต่เราก็ตีแรงใช้ได้อยู่นะ เราขอตีให้โดนอีกทีหนึ่งโอเค แบบนี้ชนะละ เราก็ถึกใช้ได้อยู่ อ่า เรียบร้อยโอ้ยชนะสองตา แค่นี้ก็ดีใจแล้วเอ้ย มีดขึ้นว่ะทุกคน งั้นขวานคงต้องลาจากไปก่อนไหมเนี่ย มีดมันขึ้นมาทำไมวะ <laughs> อุตส่าห์ว่าจะไม่เอาแล้ววะ อ่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเล่นเล่นค้อนมีดก็ได้วะ <laughs> ว่าจะไม่เอาแล้วนะตะเกีย มันขึ้นก็ต้องเล่นอ่ะ โอเคเรา เออเราเอาอะไรดีวะเนี่ย เฮ้ยได้ค้อนแบบนี้มาได้ Forging Hammer มาก็ก็ช่วยเป็นอาวุธอีกชิ้นหนึ่งก็ไม่เลวครับ อ๋อหมูเอาอีกแล้วกันได้ตังค์ <laughs> เดี๋ยวค่อยทุบตาหน้าแล้วกัน หมูไม่คงร้องไห้แล้วตอนเนี้ยผมทุบมันสกี้แตกเลยครับ เจอ broom สองอันนะครับ ที่เสริม damage ด้วย Whetstone แต่เราเป็นค้อนมีดแล้วเรามีกล้วยด้วยนะ ก็ไม่เลวครับ Duffy Bag ก็ทำงานด้วย แต่เดี๋ยวมีดเนี่ยเดี๋ยวได้อะไรก็เอาหมดนะครับ ผมไม่สนใจนะ โอเค โอกาสชนะเรามี เรายังมีโอกาสชนะ ขอทุบให้โดนอีกทีนึง เออ สวย ทุบมัน skill อู้ นี่แหละที่ต้องการ นี่แหละที่ใฝ่หา เล่นตั้งนานเพิ่งจะได้ โอ้โห อันนี้ใฝ่หาเลยนะครับ ขอบอกเลยว่าใฝ่หาสุดๆ เอามาทุบอีกก็ได้นะ ตอนนี้เราชนะเยอะแล้วเราก็ เล่นแบบเฮ้ยมีดเราต้องเอาอยู่แล้ว นี่แล้วกันอันนี้ยังไม่ต้องเล่นหรอก รองเท้าเราตีได้ เอาแล้วกัน ว่าถุงไม่เล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยขายตาหน้าเนาะ เฮ้ย เรามีโอกาสว่ะ เรามีโอกาสว่ะ อ่า แต่ผมวางมีดผิดว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวค่อยวางตาหน้าแล้วกัน มีดต้องเอามาไว้ข้างในเนาะ เฮ้ย เราแรงกว่าเยอะ เราแรงกว่าเยอะ แล้วแถมเรามี skill เนี้ย ถ้าเกิด สิบเอ็ด วิเมื่อไหร่ weapon เราจะ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ งั้นเราก็ต้องเล่นเกาะสักชิ้นหนึ่งเพื่อให้เราอยู่ถึง สิบเอ็ด วิให้ได้ โอ้เราต้องเล่น นี่คือเราต้องเล่น Empower ด้วยเนี่ย ไม่งั้นไอ้ Dagger Attack สี่สิบ or faster เหรอ อ๋อ fast ผมนึกว่า damage อุ้ยเขาไม่ยอมตายว่ะทุกคน เขาไม่ยอมตาย เราก็แพ้ดิ <laughs> ไม่ยอมตายก็แพ้ดิวะ เราคงต้องเอาขวดเหลืองด้วยเนี่ย โอ้โห Empower เราไม่มีเลยอะ ตังก่อน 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 ช่องมา มีด เดี๋ยวเรามาเล่นข้างในนี้ครับ แบบนี้ ค้อนเราก็เดี๋ยวเราผมเล่นอย่างนี้นะครับ Dragon Boots เอ่อ มีดพิษ ต้องเล่นอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ ถุงมือ Dragon น่าสนใจ อาจน่าจะชนะอยู่นะ ถ้าเกิดไม่เจอแบบ เอ้ยเขาเล่นค้อนกันแล้ว โอ้โห เจอ Dragon Scale Armor แต่สังเกตว่าเราจะมีตัว เรามีตัว dagger สองอันแล้ว พร้อมกับ skill แต่เขามีค้อนอันเดียวเองเว้ย แต่เขาก็จะดีตรงที่ว่าเขามีเกราะนะครับ มีกล้วยด้วย อุ้ย damage ค้อนเขาขึ้นไปถึงสิบยี่สิบเอ็ดแล้วว่ะ แถม Empower ขึ้นเยอะด้วยอ่ะ แต่ไม่แน่นอนชนะนะผมว่า เออ เราแรงกว่าเยอะ เราแรงกว่าเดเราแรงกว่าเด เราต้องหา Empower แล้วครับตอนนี้ อ่ะได้มีดพิษมาหนึ่ง อันนี้น่าจะสำคัญต่อเราครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นคอเร่งค้อนไม่ใช่เล่นเร่งค้อนเอาเนาะ แล้วก็กินขวด ถูกต้องนะครับ มีดน้ำ ก็คงต้องเล่นไปนะครับ มีดน้ำนะ นี่เราไม่ได้เล่นหรอ ขอเป็นตารวมก่อนได้ไหมเนี่ย ขอรวมก่อนดีกว่ามั้งเดี๋ยวนะ ผมจะรวมยังไงดีว่า อ่าได้นี่หว่าเนี่ย รวมให้เป็น mana potion แล้วก็จะรวมกันตัวมีด แล้วก็เดี๋ยวเก็บบลูเบอร์รี่ไว้เพื่อที่เราจะเล่นค้อนมีดได้ เอ้ยมีดน้ำมีดน้ำ แต่ต้องชนะก่อนนะ เฮ้ยเขาไม่เท่าไหร่นี่ว่า Flame Whip อันเดียวเอง Flame Whip มันจะแรงต่อเมื่อเขามีตัว spike แต่เขาไม่มีนะครับ แบบนี้เราน่าจะชนะอยู่นะ เราติดพิษเขาด้วยนะครับ แต่ Empower เรามีสองเองอะไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่ ได้มีน้ำแล้วอุ๊ย เราเราจำเป็นไหมที่จะต้องเอาหีบสมบัติ แต่จำเป็นไม่จำเป็นแต่มันเป็นของใหม่เราก็อยากได้อะ <laughs> ถูกต้องไหม เราต้องการมาเล่นของใหม่ไง เอาเอาเว้ย แล้วผมก็จะเอาตัว อันนี้มาสองอันด้วยเพราะเราต้องใช้น้ำ เฮ้ยใช้น้ำตาหน้านี่วะ นี่ผมยังไม่ได้เล่นเลยไอ้ไอ้ถุงมือเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเล่นตาหน้า เรามีกล่องสมบัติแล้วครับกล่องสมบัติก็จะให้ buff เราที่เยอะที่สุดนะครับ ทุก สี่จุดหกสอง วิ โอเค เฮ้ยเรายังเรายังมาอยู่มีดเราขอมีดอีกอะสักสองชิ้นอะ อย่างต่ำอะ เรายังชนะได้อยู่เว้ย เรายังชนะได้อยู่เว้ย เออสวยงาม มีดน้ำมาแล้วเออทีนี้เราจะเล่นอะไรวะผมยังไม่รู้เลย เฮ้ย fighter นี่ต้องเล่น fighter ดิเพราะว่ามันทำให้เรา stun ได้ด้วยถูกไหมเออพูดกับใครวะเนี่ยถูกต้องนะครับ โอเคแบบนี้ อ่าเราต้องเล่นแบบนี้ครับ แล้วก็ถุงมือเอามาหน่อยแล้วกัน มือเอามาก่อนเอามาก่อน ผมตามหามีดอ่ะเฮ้ย มีดไปไหน อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ตัวนี้ ตีบวกได้ด้วยครับ มีดอยู่ข้างในค้อนเราตีเร็วเรามีตัว strong health potion เรียบร้อย ไม่น่ามีปัญหาอะไร โอเคน่าจะได้อยู่นะ จัดไปอย่าให้เสีย คือทีเนี้ยเรามีตัว Brass Knuckle แล้วมันก็จะ stun มากขึ้นเว้ย ทำให้มีดเราได้ใช้งานมากขึ้นแต่ทีเนี้ยเราต้องหามีดอีกสักชิ้นหนึ่งครับอีกสักสองชิ้นเลยแหละเพื่อมาวางตรงเนี้ยครับ ให้มันได้เล่น โอ้โหเราตีเร็วอยู่นะ เราตีปัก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 เลยอะ แล้วเมื่อไหร่จะมาครับ เมื่อไหร่มันจะมา เอ่อ มาก็ได้ สามบาทเอง ตอนนี้ผมสนใจแต่มีดอะอย่างอื่นเราคงไม่สนใจแล้วอะ แต่มันไม่มาจะทำยังไงดีครับ เราเก็บน้ำไว้เยอะๆจะดีไหมเนี่ย อืมพอแล้วมั้ง ไม่มีมีดแล้วอะ อาจจะต้องเล่นเกราะแทน เดี๋ยวหาที่เล่นเกราะอาจจะเอาตัว Spike Shield ออกนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้ว Spike Shield เรา เรายังมีมีดสองอันอยู่เลยอ่ะ เหมือนเดิมๆว่ะ มันจะไม่ค่อยดีแล้วไง ถ้าเกิดเจอเอ็กคาลิเบอร์จะสู้ได้หรือเปล่าครับ อาจจะไม่ไหวว่ะ แต่ก็ไม่แน่ เราต้องรีบตีอ่ะ ไม่แน่นะ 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 โอ้โหนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวจริงๆอ่ะ เฮ้ย โมโหอ่ะ Dragon Set อยู่แล้วนะครับ ชุดเล่นไปเลย ชุดเล่นไปเลย แบบนี้ครับ อันนี้ก็อย่างนี้ก็ได้อ่ะวางได้ เล่นได้ เล่นอะไรได้เล่นไปก่อนตอนเนี้ย <laughs> ไม่สนใจอะครับ โอเค เราได้ชุดมาเพิ่มแล้ว อย่างน้อยๆก็ อุ้ย เราอยากได้ pumpkin นะเนี่ย ความจริงอะถ้าได้ pumpkin นี่ยิ้มเลยอะ แต่ไม่ได้ก็คือไม่ได้เนาะ เออเราก็ พยายามจะตี stun เขานะครับเนี่ย เขาก็โดน stun อยู่นะ เวลาเขาโดน stun เขาจะโดนหนักมากเว้ย ชนะละ โอเค ค้อนมีดเรามาเว้ย แต่มีดเราน้อยไปอ่ะ โอเค ทำ Dragon Set ต่อดีกว่า อุ้ย Dragon Set ตาทองแสงน่ากลัวว่ะ <laughs> If you Dragon Scale Armor Dragon Boot and Dragon Cloud ซึ่งผมมีทุกอย่างเลย มีอย่างละหนึ่งพอดีครับ Life Steal จะบวกสอง อ๋อ ตาม Heat ด้วยเหรอ อัพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ แต่ว่าทุก หนึ่งจุดสอง วิเนี่ย ตอน Battle Rate เราจะได้เพิ่ม Heat อยู่แล้ว มันก็ดีนะ ผมว่าเอาอีกดีกว่า เพราะว่าอะไรที่ผมอยากจะได้ตัวรองเท้าอีก มันเพิ่ม Empower ครับ ทีนี้เราอยากได้อะไรเร็วอีก ก็ต้องเป็น มีดสิ มีดเราเร็วอีก ที่เหลือก็ ก็ตีบวก ตีบวกไงดีวะ ไม่ได้ มีดเราต้องอยู่ตรงนั้นแล้วถูกแล้ว ผมต้องเอาค้อนมาตีอะครับ อืม หนึ่งสองแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผม ดูก่อนว่ามีอะไร มีช่องว่า มีเซอร์มีช่องอีกก็คือตอบโจทย์ โอเค ได้ช่องมายาวๆเลยครับ อย่างนี้เราเล่นได้นะ เร็วหน่อยเอาขวดมาเล่นโอเค อันนี้มีดมาแล้วครับเดี๋ยวตาหน้าเราได้เล่นมีดอีกแล้วเออก็ก็โอเคอยู่นะ <laughs> เรามีดรัวๆเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะมีดอะไรมีดเปล่าๆไปก่อน อุ้ยมาถึงตบแปดสิบห้าโคตรแรง ไม่ใช่นี่หว่าเขา Dark Lantern ดูผิดดูผิด เฮ้ยแต่เราแต่เราจะมี Dragon Scale Armor ขึ้นเว้ยเกาะเราจะขึ้นอีกนะครับผมไม่กลัว ผมไม่กลัวเท่าไหร่ เราชนะได้นะเนี่ยชนะได้ปะวะทำไมเลือดเรามัน ตกต่ำขนาดนั้นนะ <laughs> ตีเขาไม่เข้าเลยเหรอ ตีมันไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยเราไม่ชนะเฉยวะอะไรวะ มอมีดอยู่แล้วนะ โดนต้องโดนให้หมดครับ ต้องวางก็โดนให้หมด วางไงดีวะ อ่าตรงนี้โดนหมด เอ้ยโดนหมดใช่ป่ะเออโดนหมดโดนหมด อืม ผมว่าชิล spike shield มันไม่จำเป็นขนาดนั้นว่ะตอนเนี้ย อืม อาก้อน อ่าอย่างนี้ได้นี่หว่าอย่างนี้ได้ Dragon Set สี่สิบแปดเร็วขึ้นสี่สิบแปดถือว่าดีมาก ไม่อ่ะอย่าเพิ่งนะเราต้องการอะไรที่ทำให้มีดเราเก่งขึ้น มีไหมมี มาแล้วครับ มีดที่เราใฝ่หา อ่า Dragon วางไงดีวะเนี่ย อ่ะได้อยู่แล้วก็วางนี้อ่ะโอเคครับ เราได้มีดมาใช่ป่ะ เราได้มีดแวมไพร์เพิ่มมาอีกอันหนึ่งถ้าเกิดได้มีดอีกอันหนึ่งก็คือจบเราก็จะแบบ แจ่มไปเลยครับ มีดสี่อันผมว่าเพียงพอนะ ต้องรีบชนะเขาก่อนที่มันจะตีเรา ก่อนที่โอ้โหดูมันตีดิ ดูมันตี ผมตีชนะก่อนโอ้โหเกือบไปแล้วอะ ตะกี้มันเกือบ cooldown เสร็จแล้วนะครับเห็นตรงปลายนี่ปะดำๆอะ อีกแค่หนึ่งวิครับผมจะแพ้ อ่าเขาบอกเราแลกได้นะครับเรื่องอะไรจะแลกไม่เอาเว้ยอันนี้ไม่แลก <laughs> ไม่มีทาง อ่ะแค่นี้ก็พอแล้วมั้งไอตัวเรื่อง stamina เราคือเราจบละเรื่อง stamina ที่เหลือก็ปั๊มเรื่องอื่นได้เลยครับ เราสามารถเร็วให้กับตัว unique เราได้อ่ะก็ดีเลยงั้นเอาแมวมาเล่นตาหน้านะเอาแมวเล่นครับ เราพยายามจะตีเขาเป็นสายดูดเลือดนะเนี่ยแต่เราก็มีนะแวมไพร์ไม่ใช่ว่าเราไม่มีนะครับเรามีแวมไพร์ อุ้ยแวมไพร์ผมลดไปหายไปอ่ะ จะชนะไหมเนี่ยเฮ้ยชนะอยู่ เราแรงเว้ยเราแรงเว้ยเราโคตรรัวไอตอนจบตะกี้แม่งรัวจัดอ่ะเห็นปะ เดี๋ยวผมไปดู ตอนแถวๆนี้นะครับ ตอนนี้เราเรายังเสมอกันผมยังไม่มั่นใจดูดูตัว stat ดูตัว skill buff เขาอะโอ้โหดู buff เขาดิโหดมากเลยเราไม่มี buff อะไรเลยครับ แต่พอมาแถวนี้เราโหดมากเว้ยตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเว้ย เรา cri ด้วย Poison Dagger ยี่สิบสี่ แล้วเราก็มา cri ด้วย Bloody Dagger ครับ อีกยี่สิบแปดอันนี้มันเกิดขึ้นมาในวิเดียวนะครับเนี่ย แล้วเราก็ตีเขารัวๆปรับ ด้วยมีดมีดมีด แล้วเขาก็ไม่ตีแล้วเขาตีช้า ต่อเลยครับค้อนมีดมันกำลังแบบ ออกโรยแล้วมีดอีกอันหนึ่งก็คือดีเลยฮะ item accuracy critical item accuracy critical ผมว่าเราต้องเร่งให้ Dragon Claw อยู่แล้วเว้ยผมจะไม่เปลี่ยนที่แต่เราจะเอาตัวมีดไปเล่นที่อื่นแทนแล้วกัน ตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับตรงนี้ดีเอ้ยตรงนี้ไม่ได้หรอ งั้นเราก็ต้องอยู่ตรงนี้ แล้วแมวผมอะ ผมขายได้ปะผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมขาย Spike Shield ไม่ได้ใช้แล้วเอาแมวดีกว่า ยี่สิบเก้า สิบหกไม่นะยี่สิบสี่สิบหกอยู่ตรงไหนถึงจะดีเนี่ย ยี่สิบเก้า สามสิบหกเหรอ เฮ้ยได้ละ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 เอาแค่นี้แหละ เราต้องการให้แมวเรายกมือเพื่ออะไรครับเพื่อทำให้ item godly กับ unique เราเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามีอะไรบ้างที่เป็น ที่เราเร็วขึ้นก็จะมีตัว Mimic เร็วขึ้นอันนี้ก็โอเคนะครับ Base Knuckle เร็วขึ้นอันนี้ผมต้องการสุดๆมันเร็วขึ้นตั้ง ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็ตัว Knife Nice to Meet You ได้อีก ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ใช่มันได้ความก็ได้ความเร็วอีกแล้วก็ได้ Forging Hammer ด้วยแต่ Forging ไม่ค่อยมีผลนะเอาจริงๆนะ แต่ตอนนี้นะเราจะต้องการที่จะ ทำให้ อ๋อเราได้ใช้อยู่แล้วมั้งไอ้สองคนเนี้ยเออเดี๋ยวผมลืมดูว่ามันเราได้กินขวดมั้งเปล่าวะถ้าเกิดเราไม่ได้กินเลยเราต้องทำให้ได้กินนะครับไม่งั้นผมจะเอาขวดมาทำไมอะ เราได้ empower ด้วย เฮ้ย Prismatic Sword เล่นคล้ายๆเราเลยเว้ยมี Mimic ด้วยแต่เขามีอมตะไม่ ไม่เขาอมตะ ไอ้ตรงอมตะนี่กวนตีนนะเฮ้ยผมชนะเว้ย โอเคเราได้กินขวดสองขวดพอดีเลยครับ เราแพ้แค่อมตะนอกนั้นเราก็โคตรรัวแล้วเราได้เลือดคืนมาแบบ สะใจ เฮ้ยสายนี้แม่งโหดนะเว้ยผมเห็นคนเล่นเยอะมากเลยค้อนมีดอ่ะมันเก่งจริงเว้ย ดูดิมันตบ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 หน้าหันเลยครับแล้วดูคืนเลือดมาดิ เลือดผมแบบ จากที่แบบจะแพ้จะแพ้ตรงตอนแรกตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้สู้ไม่ได้เลยนะ พอมีเกาะขึ้นมาก็ช่วยถ่วงเวลานิดนึงแล้วเราก็เริ่มตีเลือดคืนมาเรื่อยๆครับ ตีเลือดคืนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไหนขอดู damage หน่อยที่ทำได้ สองร้อยแปดสิบแปดเขาสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสิบแปดแต่เราฮิวเยอะเว้ย เออเราฮิวหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแล้วก็มาได้ตรงโอไอตรง overheal อีกสามสิบใช่ป่ะ บล็อกอะ บล็อกเราเก้าสิบห้า คือเกมมันจบเร็วของเราอะ ประมาณสิบวิ ก็ไม่เร็วขนาดนั้นวะ โอเคเราจะต้องเป็น อะไรก็ได้ที่เล่นได้อะ Poison Dagger ครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่า ผมใส่ตัว Corrupt Crystal เข้าไปใน เกราะได้เพราะผมมี เริ่มจะมีดูดเลือดมีแบบติดสถานะเขาแล้วอะ เราเล่นได้อยู่แล้วนะครับ เอ๊ะเราต้องการ Box of Lich ป่ะวะ เราเล่นได้นี่หว่าเพราะว่าเรามีแมวอยู่เอาดิ เดี๋ยวหาวิธีเล่นแล้วกันเพราะเราก็ถ้าเกิดเราใส่ gem สูงๆเข้าไปในอาวุธอะมันก็ดีอีกครับ อันนี้ผมยอมที่จะเสียช่องหนึ่งตรงนี้ไปเลยเพราะว่าผมต้องการเร่งความเร็วให้กับ Brass Knuckle ผมด้วยมันได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะความเร็วอะโคตรโคตรเยอะ มาดูกันว่าเราจะชนะคนมี buff เยอะได้อีกหรือเปล่านะครับ เราเก่งตอน Battle Rage อะเราจะโหดครับ มาแล้ว Battle Rage เราตรงนี้แหละที่เราจะโหด เฮ้ยเอาเขาไม่อยู่อ่ะเฮ้ยแพ้ว่ะ โอ้ไอ้นี่มัน มันบล็อกเราด้วย แล้วมันได้ตัวนี้ด้วยเหรอ มันได้จินนี่แลมมาเล่นด้วยวะ โอ้ อย่างโหด โอเคงั้นเราก็บล็อกต่อไป ไม่ได้ชูมือข้างเดียว ไม่ได้ชูมือข้างเดียว อ่างั้นเราต้องยอมที่จะชูมือข้างเดียวไปก่อนปะวะ เอาไงดีวะเนี่ย ข้างเดียวอะมันขาดบาทหนึ่งอะทุเรศมากเลยแต่เราจะได้ช่องมาเพิ่ม ก็ก็เอาเหอะไม่เป็นไรมั้งผมว่า จะเป็นอะไรวะ เอาเกราะเพิ่มไหม ก็ได้นะเอาเกราะเพิ่มก็ไม่ได้แย่อะไรเลย เอาดีกว่าวะ กระต่ายไม่จำเป็นต่อเราเท่าไหร่ครับ เราจะเป็นทรงนี้ครับ น้ำเราไม่ได้เล่นเลย ไม่น่าได้เล่น โอเคเอาเท่านี้แล้วกัน เจออีกดาซิลลีฟโอ้มาถึงอมตะเลยเหรอ เกลียดไอ้พวกอมตะชะมัดเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเราติดพิษเขาใช้ได้ ใช้ได้อยู่เราก็จะได้เกาะขึ้นมาจากตัว Corrupt Crystal ด้วยครับ เฮ้ยเราสบายกับคนนี้เราไม่น่าแพ้ เรายังมี Battle Rage เป็นไม้ตายเราอีกทีนึงนั่นแหละ Battle Rage ผมโหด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 เอามัน นั่นแหละครับสวยงาม โอเคชนะได้เรื่อยๆนะ เราได้ช่องมานะ จริงๆจริงๆเอามาตอนนี้แม่งก็จะจบเกมอยู่แล้วเอามาทำไมวะ <laughs> แต่เอาเถอะ แมวผมกลับมาเร็วเหมือนเดิมละ ไม่ต้องกังวลครับเร็วละ แล้วก็เราจะ เราต้องจัดใหม่ Mimic ผมอยู่ตรงนี้อ้าวแล้วช่องผมก็ไม่ได้ดิวะ เราเราช้าให้คอนไม่ได้นะครับเราต้องเร็วให้คอน อืม แต่ผมอยากได้ Corrupt Crystal อีกอ่ะ เอ้ยเออ Corrupt Crystal อีก เอาช่องมาปิด อ๋อตรงนี้สี่พอดีใช่ป่ะตรงเนี้ยสี่พอดี ว่าไงดีวะเนี่ย อืม นี้จบได้ อ่าตรงนี้ก็ปิดตรงนี้ได้แล้วแต่มันจะขาดตรงเนี้ย ผมเล่นในนี้อีกดีกว่าวะ ผมรู้สึกมันช่วยเราได้เยอะเลยครับ ไม่เป็นไรยังไงผมก็ไม่ได้ ไม่ได้เล่นอะไรมากมายอยู่แล้วเพราะว่ามันจะจบเกมแล้วเราก็เหลือช่องบานเลย <laughs> ในช่องนี้ต้องมีของที่เป็น unique กับ gemstone เอ้ยไม่ใช่ unique กับ godly เรามี godly แล้วหนึ่งแต่ unique เราไม่ได้ใส่เข้ามาครับ ถ้าเกิดเราอยากได้ gem นะ ซึ่งเราก็ไม่มีด้วยดิ สี่สามมา stamina สวยกว่า ไอ้ยแป๊บนึงนะเราอย่างนี้ได้เนาะ มันจะปิดสวยกว่าไง อ๋อเนี่ยค้อนผมมาอยู่ได้ค้อนมันเป็น unique เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมจัดเนี่ยเราก็ได้อยู่เออเราก็ใส่ได้ครบอยู่อะถ้าเราจัดดีๆ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่ตรงนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรเล่นแล้วอะ ลองแค่ต้องจัดตรงนี้ดีๆครับ เราอยากได้เกาะเกาะ แล้วก็อยากได้ strong potion เล่น เกาะเราถึงสี่สิบห้าปุ๊บมันจะเด้งอยู่ดีใช่ป่ะมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไร แล้วก็คงจะประมาณนี้แหละครับมันไม่ได้อะไรแล้ว ก็ครบหมดแล้วนี่ โอเคไปลุยเลยครับ ยังไงเราก็ใช้ได้นะตอนนี้โอ้ยค้อนมีดเหมือนกันว่ะ เขาเขามีดมีเท่าเราเลยอ่ะ เขามีดมีเท่าเราอ่ะเขาเป็นล้างพิษว่ะแต่ของเราเป็นเกาะ แล้วก็มีตัว stamina ให้เล่นด้วย แต่ผมมี Battle Rage นะเว้ยโอ้สู้ไม่ได้เหรอ ไอ้สายนี้โหดกว่าว่ะ เออ แตก เขาเร็วกว่าเราไงวะเรา cooldown หนึ่งจุดสองสาม เขาหนึ่งจุดสามเก้าเขาช้ากว่านะ แต่เขามีมีดห้าชิ้นไงเขารวม Curse Dagger ด้วยครับ แล้วก็มีเกาะแวมไพร์ใช่ป่ะอ๋อผมรู้แล้วไอ้หมวกหินเนี่ยตัวปัญหา คือมันจะทำให้ผมไม่ได้ stun ครับโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกัน stun กวนตีนตรงนี้แหละ เราแพ้เขาตรงนี้ครับที่เดียวเลย ผมอยากเล่นแมวอีกได้ปะ ไม่ได้หรอแต่แมวทำอะไรได้นะแมวกัน critical เอาจริงนะตอนนี้มันไม่ไม่มีอะไรเล่นละ เล่นไปเถอะ กัน critical ก็ได้วะ กัน critical ไปไม่เป็นไร ไม่รู้เล่นอะไรแล้วมันหมดแล้ว ผมอยากจะเล่นรองเท้าอีกคู่หนึ่งน่าจะคุ้มกว่า แล้วก็ขายพวกไอเนี้ยไม่ได้ใช้ครับ ได้แค่นี้แหละ จบแล้วครับตาสุดท้าย ได้รองเท้ามาอีกคู่หนึ่งก็ได้เกราะมาแล้วก็จะได้ empower ด้วย ยิ่งเกราะเราเยอะอยู่นะแต่เขาแม่งก็ตีโคตรแรงเลยแม่งผมมันตีแรงมากเลยอะ จะตีแรงไปไหนวะเฮ้ย เฮ้ยแต่ผม empower เยอะนะเว้ยโอ้อมตะอีกเหรอไอ้นี่มันใส่ของมาแบบฮือฮามาก <laughs> โอเคก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับค้อนมีดก็โอเคอยู่นะสายนี้ โอเคก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยเจอกัน อี พี หน้าไปแล้วครับ